ใครจะไปคิดว่า AI ตัวใหม่จะแรงขนาดนี้ CEO Salesforce ถึงกับทิ้ง ChatGPT ใน 2 ชั่วโมง Gemini 3 Pro ของ Google โชว์เหนือกว่า ChatGPT ชัดเจนทางด้านการให้เหตุผลความเร็วและประมวลผลภาพ แถม Grok 4 ก็ยังตามติดมาด้วย IQ 126 คะแนนไม่ทิ้งห่างกันมาก แสดงว่าวงการ AI กำลังเดือดสุดๆ ข้อมูลล่าสุดเผย Google Gemini 3 กำลังขยายบัลลังก์ AI ของ OpenAI อย่างหนัก CEO OpenAI Sam Altman ยอมรับเองว่าความก้าวหน้าของ Google อาจสร้างแรงกดดันทางเศรษฐกิจชั่วคราวให้บริษัทเขาได้ เพราะ Google มีโครงสร้างพื้นฐาน AI ที่แข็งแกร่ง รายได้มหาศาล และข้อมูลมหาศาลทำให้ได้เปรียบในการแข่งขันระยะยาว พวกแกเคยคิดไหมว่า AI จะมาช่วยเลือกซื้อของให้เราได้จริงจังขนาดนี้ ตอนนี้ ChatGPT ทำได้แล้วนะ OpenAI เปิดตัว Shopping Research ให้ ChatGPT ค้นหาถามและสร้างคู่มือช้อปปิ้งส่วนตัว ขับเคลื่อนด้วย GPT 5 mini ที่เทรนมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ นี่คือสงคราม Everything App ระหว่าง OpenAI กับยักษ์ใหญ่จีน ที่ต้องการให้แอปตัวเองเป็นศูนย์รวมทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเรา ถ้าคุณคิดว่า AI แค่คุยเก่ง คุณพลาดแล้ว OpenAI เพิ่งปล่อย GPT 5.1 Pro กับ Codex Max ที่จะเปลี่ยนเกมวงการวิทยาศาสตร์และการเขียนโค้ดไปตลอดกาล GPT 5.1 Pro เจาะมืออาชีพ ยกระดับการแก้ปัญหาซับซ้อน ส่วน Codex Max จัดเต็มให้สาย dev ด้วยฟังก์ชัน coding อัตโนมัติสุดล้ำ นี่คือการท้าชน Google Gemini 3 Pro อย่างจัง OpenAI กำลังผลักดัน AI สู่ขีดสุดไม่ใช่แค่ใช้งานทั่วไป โมเดล AI ตัวใหม่นี้มันจะเปลี่ยนเกม Flux 2 อ้างอิง 10 ภาพแก้สิมได้สบายสำหรับมืออาชีพแถมฟรี โคตรคุ้ม นี่มันเรื่องจริงดิ มหาลัยอังกฤษบางแห่งใช้ AI อาจารย์มาสอนนักศึกษา แต่กลับห้ามนักเรียนใช้ AI ในงานตัวเอง นักศึกษาบอกว่าเนื้อหาโคตรห่วย เหมือนทำลวกๆ แถมยังรู้สึกเหมือนไม่ได้เรียนอะไรเลย มหาลัยอ้างว่า AI แค่ช่วยงาน แต่เด็กๆ โคตรเซ็งเสียเวลาชีวิตไปฟรีๆ แบบนี้มันไม่แฟร์เลยว่ะ พวกแก รู้ยังว่าสามยักษ์ใหญ่ AI อย่าง Microsoft Nvidia Anthropic แม่งจับมือกันแล้วนะ โคตรใหญ่เลย Microsoft ทุ่ม 5,000 ล้าน Nvidia 10,000 ล้าน Anthropic อีก 30,000 ล้านเหรียญเพื่อ Azure Compute หวังปั้น Claude ให้ฉลาดและเร็วขึ้น นี่ไม่ใช่แค่เงินแต่มันคือการรวมพลังวิศวกร ลดต้นทุน AI กระจาย Claude สู่ทุกธุรกิจทั่วโลกใครไม่ตามคือพลาด ถ้ายังนั่งทำสไลด์เองเป็นชั่วโมงๆ นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ Google Gemini Canvas ตัวใหม่ล่าสุด มันเอาเอกสารอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น Doc Sheet PDF หรือแค่ไอเดียประโยคเดียวมาสร้างสไลด์สวยๆ ให้คุณได้เลย ไม่ต้องมานั่งจ้องสไลด์เปล่าๆ อีกต่อไปประหยัดเวลาไปได้เยอะโคตรปอย แถมตอนนี้คนใช้ Workspace Pro ก็เริ่มได้ใช้กันแล้วนะ ถ้าคิดว่า AI browser มันก็เหมือนเหมือนกันหมด มึงคิดผิดแล้ว กูเพิ่งลอง ChatGPT Atlas กับ Chrome Gemini 3 มา 9 อย่างผลคือ Atlas ชนะไป 5 ต่อ 4 Atlas เป็นผู้ช่วยที่คิดให้ ส่วน Chrome แค่เครื่องมือค้นหาที่โคตรเร็ว เลือกเอาเลยว่าอยากได้แบบไหน ล่าสุดมีข่าวลือโคตรแรงว่า Google แอบเอาข้อมูล Gmail ของพวกมึงไปฝึก Gemini AI ทำเอาคนแตกตื่นกันทั้งโซเชียล แต่ Google ออกมาโต้กลับทันที ยืนยันชัดเจนว่าไม่ได้ใช้เนื้อหาอีเมล ส่วนตัวไปป้อน AI โมเดล Gemini เลย แม้แต่น้อย สรุปคือมันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับฟีเจอร์มาฟีเจอร์เก่าๆ ไม่ใช่การเปลี่ยนนโยบายใหม่เพื่อแอบเก็บข้อมูลอะไรทั้งนั้นแหละ มึงดูนี่ แอป Qwen AI ของ Alibaba เพิ่งเปิดตัวได้แค่สัปดาห์เดียว ยอดดาวน์โหลดทะลุ 10 ล้านไปแล้ว ผลลัพธ์คือรายได้บริษัทพุ่ง 5%ธุรกิจคลาวด์ก็โตเอาๆ แถมหุ้นก็ทะยานไม่หยุดนี่มันของจริงเลยนะเว้ย ชัดเจนเลยว่า Alibaba กำลังปรับกลยุทธ์เป็น AI first เพื่อกินรวบตลาด AI ในจีน และทุ่มเงินมหาศาลสู้กับ ChatGPT ใครที่คิดว่า AI มีเจ้าเดียวต้องดูนี่ Alphabet หุ้นพุ่งเพราะ Gemini 3 แต่ Anthropic ก็ไม่ยอมแพ้โต้กลับทันควัน Gemini 3 ของ Google ได้รับคำชมล้นหลามจากนักลงทุนจนหุ้น Alphabet พุ่งกระฉูดแซง Microsoft ไปแล้ว แต่ Anthropic ก็ไม่รอช้าปล่อย Claude Opus 4.5 ออกมาทันทีบอกว่าดีกว่า Gemini 3 อีก สงคราม AI นี่มันไม่มีใครยอมใครจริงๆ